ในส่วนของ อินเดียที่ เป็นคติความเชื่อนะครับ ประเพณีอินเดียเชื่อว่าขณะนอนหลับเนี่ย ควรหันศีรษะไปด้านทิศใต้ นะครับ เพราะเมื่อลุกขึ้นมาเนี่ยจะได้หันหน้าเข้าหา เขาพระสุเมรุ นะครับเขาพระสุเมรุเนี่ยก็คือในส่วนที่ภูเขาหิมาลัยเนี่ยถ้าพูด หิมะบวกด้วยอาลัยก็แปลว่าสถานที่ที่มีหิมะคำว่าอาลัยเนี่ยแปลว่าสถานที่ นะครับ ก็เป็นยอดสูงก็ตามคติความเชื่อว่าเป็นเขาพระสุเมรุ นะครับ ส่วนทิศตรงกันข้ามก็คือด้านทิศเหนือ ก็เป็นทิศอัปมงคล นะครับสำหรับการนอนก็คือไม่ควรหันศีรษะไปด้านทิศนั้น อันนี้ในลักษณะที่คนยังมีชีวิตอยู่ นะครับ เพราะว่าเมื่อลุกขึ้นแล้วใบหน้าเนี่ยจะหันไปด้านทิศใต้ ทิศใต้เนี่ยเป็นทิศที่พระยมเทพแห่งความตายประทับอยู่ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้จึงจัดให้คนตายเนี่ยหันศีรษะไปด้าน ทิศเหนือนะครับ เมื่อคนตายนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยพุทธ นะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้จึงนิยมหันไป ด้านศีรษะเนี่ยไปด้านทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศหัวนอนเขาเรียกตามคติความเชื่อที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย นะครับ อันนี้คือคติความเชื่อของคนทางใต้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่หัวเตียงเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็ควรจะเป็นผนังทึบ นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีช่อง แสงช่องอะไรแบบนี้ เวลานอนมันจะนอนแล้ว หลับสบายมากกว่า ไม่พะว้าพะวังอยู่ นะครับ อันนี้ก็คือ การวาง นะครับ ก็คือเรียกทิศหัวนอน ทางทิศเหนือเนี่ยเขาก็เรียกว่าทิศตีนนอน นะครับ